มรดกการเมืองของสุพรรณบุรี จองชัยเตือน วราวุธ ให้คิดให้ดีก่อนตัดสินใจย้ายพรรค ในโลกการเมืองที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงการย้ายพรรคของนักการเมืองมักเป็นเรื่องที่ดึงดูดความสนใจอย่างมาก แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการย้ายพรรคอาจมีผลกระทบที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณคิด นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของนายจองชัย เที่ยงธรรมแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนา ชาติไทยพัฒนา ที่ออกมาเตือนนายวราวุธ ศิลปอาชาให้คิดให้ดีก่อนตัดสินใจย้ายพรรค ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจองชัย เที่ยงธรรม ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกระแสข่าวที่นายวราวุธ ศิลปอาชา สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาอาจจะย้ายไปร่วมงานการเมืองกับพรรคภูมิใจไทย พท.ในการเลือกตั้งรอบหน้านายจองชัยกล่าวว่าการย้ายพรรคไปก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองพังหรือร่วงแต่การตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับข้อตกลงที่ยังไม่มีการยืนยันใดๆอย่างชัดเจนเหมือนกับตอนที่มีข่าวว่านายวราวุธจะไปเป็นแคนดิเดตนายกให้พรรคเพื่อไทย พท.ซึ่งก็เป็นเพียงแค่ข่าวเท่านั้น แต่ที่น่าสนใจคือนายจองชัยเป็นผู้อนุรักษ์นิยมไม่อยากให้นายวราวุธย้ายพรรคเพราะนายวราวุธได้รับมอบหมายมาต่อดูแลพรรคชาติไทยพัฒนาจากนายบรรหารศิลปอาชาอดีตนายกและพ่อที่เคยระบุว่าจะรักษามรดกการเมืองของพ่อบรรหารไว้ ดังนั้นนายจองชัยจึงอยากให้นายวราวุธทบทวนคำพูดนี้ให้ลึกซึ้งก่อนตัดสินใจ น่าสนใจอีกด้วยว่าในวันเกิดของนายจองชัยเมื่อ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานายวราวุธได้มาอวยพรวันเกิดที่บ้านกล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีนายจองชัยได้กล่าวบนเวทีว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นมรดกการเมืองของคนสุพรรณบุรีไม่ใช่มรดกของครอบครัวศิลปอาชาครอบครัวศิลปอาชาเป็นเพียงผู้ดูแลมรดกนี้ให้กับคนสุพรรณบุรีเท่านั้นซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างคนสุพรรณบุรีกับพรรคชาติไทยพัฒนา และนี่คือส่วนที่ส่งเสริมความสงสัยนายจองชัยเคยมีประสบการณ์ในการย้ายพรรคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อลงแข่งกับนายประภัส โพธสุทนเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนาแต่เขากลับถูกรุมและผลเลือกตั้งที่ออกมาไม่ใช่ว่าเขาแพ้นายประภัสแต่แพ้คนสุพรรณบุรีซึ่งการเลือกตั้งรอบนั้นเป็นบทเรียนสำคัญให้เขาเห็นว่าเป็นสมาชิกสภามา สี่สิบ ปีแต่เมื่อย้ายพรรคก็แพ้เพราะคนสุพรรณบุรีมีความผูกพันที่แข็งแกร่งกับพรรคชาติไทยพัฒนามากกว่า คำถามที่น่าสนใจคือการย้ายพรรคของนายวราวุธจะส่งผลต่อมรดกการเมืองของครอบครัวศิลปอาชาและคนสุพรรณบุรีอย่างไรและคุณคิดว่านายวราวุธควรตัดสินใจอย่างไรมาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ในส่วนของความคิดเห็นกันเถอะ